Hello ฮัลโหลเรสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโบกนิดสะบัดหน่อยกับตาบอยบ้านเล็กนะครับจากเพจหลังร้านหม้อใหญ่รั่วอีกเช่นเคยนะครับวันนี้อยู่กับน้องแดงครับนี่นะครับน้องแดงจากเด็กจากบ้านกิฟฟินดอร์นะครับเป็นตัวสำรองของตาบอยอีกหนึ่งตัวนะครับก็เดี๋ยวตาบอยจะพามาทำ quest หนึ่งครับนะฮะก็นะฮะช่วงนี้ขออภัยครับทำช้าไปหน่อยนะครับเพราะตาบอยติดอยู่กับหุ้นขนมหวานนะครับ <laughs> เพื่อนๆน่าจะง่วนๆกันอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู quest นะครับ quest ที่ตาบอยค้างไว้เป็น quest อันนี้ครับผมนะครับนี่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 นะครับปึ๊บอ่าโอเคนะครับชื่อ quest ว่าขนมออกปฏิบัติการนะครับก็คือเงื่อนไขของเขาก็คือในการแข่งขันจัดอันดับนะครับก็ duel นะครับก็คือตั้งแต่ระดับนักสู้เกียรติยศขึ้นไปก็คือ diamond นะครับก็คือในหนึ่งแมตช์เนี่ยนะครับจะต้องเสกนะครับใช้การ์ดปรมาจารย์นักทำขนมนะครับก็คือไอตัวเอลทำขนมนะครับให้เสกสิ่งอัญเชิญก็คือเสก summon เนี่ยจากตัวทำขนมเนี่ยให้ได้ทั้งหมดห้าตัวห้าครั้งนะครับก็คือในแมตช์หนึ่งเนี่ยห้าครั้งไปเลยนะฮะเออนะบางคนก็บอกเอ๊ะทำยังไงว่าฟักไม่ติดฟักไม่ได้สักทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคของตาบอยกันครับว่าทำกันยังไงนะครับ ปั๊บอ่าเรามาดู deck กันก่อนนะครับสำหรับ deck ที่ตาบอยจะใช้นะครับก็จะเป็นอ่า Echo Her นะครับก็จะตาบอยจะสะดวกกับอ่าการเล่นเฮอมากกว่านะครับหรือบางคนอาจจะใช้ปั๊มมักหรืออะไรก็ได้นะครับแต่ว่า deck คร่าวๆประมาณนี้ครับเดี๋ยวตาบอยให้ดูกันก่อนนะครับว่าอ่ามันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวปุ๊บอ่าโอเคปรับการเรียบร้อยนะครับอ่าเรามาดูนะครับสำหรับการ์ดใบแรกนะครับที่จะต้องมีเลยก็คืออ่าการ์ดอ่าทำขนมนะครับซึ่งไอการ์ดทำขนมเนี่ยเวลาเรา เสกเขาไปแล้วใช่ไหมครับเขาจะทำการสุ่ม นะครับสุ่ม summon ในมือเราซึ่งในตอนนี้ในมือของตาบอยเนี่ยมีอยู่สองตัวก็คือฟีนิกกับอ่าเมิร์ดแลบใช่ไหมครับอ่าแต่ว่าฟีนิกเนี่ยอ่าเราจะเอาตัวนี้ไว้เนี่ยเพื่อเป็นการทิ้งทิ้งทิ้ง deck ไปครับอ่าทิ้งทิ้งการ์ดอ่าทิ้งพูดผิดครับขออภัยครับทิ้งการ์ดไปเพื่อให้ อ่าเพื่อให้มันย่อ deck ได้อ่าได้ได้สั้นขึ้นนะครับเพราะว่าการทิ้งฟีนิกไปมันจะทำให้ deck เราอ่าย่อสั้นลงนะครับส่วนไอ้เมิร์ดแลบนี่แหละครับตัวนี้นี่แหละครับที่จะทำให้เราอ่าเสกน้องออกมาได้รัวๆเลยครับส่วนการ์ดก็มีการ์ดก๊อปปี้นะครับมีการ์ดแซะลองมานี่มีหมอกไว้นะครับแล้วก็มีการ์ด damage จุ๋มจิ๋มนิดนึงนะครับเพราะว่าอย่างน้อยต้องมีไฟแล้วก็มีมีวงพิษไว้เพราะว่าบางทีเราเจอเขาเอามอนโถมมาเนี่ยอย่างน้อยเราจะได้เคลียร์ได้บางส่วนครับไม่งั้นถ้าถ้าสมมติว่าเราเอาการ์ดที่ไม่มี damage เป็นแบบ heal หรืออะไรไปเนี่ยเราจะทำ damage อะไรไม่ได้เลยครับเพราะว่าเราไม่มีการ์ดที่คอยคอยคอยเคลียร์มอนนะครับอ่านะครับแล้วก็อ่าส่วน companion เนี่ยอ่าตะบอยใช้เป็นเฮอจิ๋วหรือบางคนใช้เป็นดับเบิลดอก็ได้นะนะครับเอาที่ตัวเองสะดวกก็ได้ครับลองลองเล่นดูนะครับแล้วก็ตัวกลางก็อ่าเป็นแดเนียลแล้วกันเอาไว้ช่วย heal นะครับแล้วก็อ่าตัวป้ามักเนี่ยเอาไว้ phase สุดท้ายในจังหวะที่มันง่วนๆชลมุนมอนเขาเต็มอะไรไปหมดเนี่ยอย่างน้อยเรามีตัวเนี้ยอ่าเรามีป้ามักเนี่ยเอาไว้สำหรับอ่า slow เกมตอนท้ายนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปเราดูรู้จัก deck กันไปแล้วเดี๋ยวเราไปลองฝึกกันก่อนนะครับก่อนไปลงสนามจริง มานะฮะว่าเอ๊ะจะเขาเล่นยังไง mechanic ของตาบอยเล่นยังไงอ่ะโอเคระดับแรกจำไว้ให้อย่างดีเลยครับว่าเราจะยังไม่เสกพวกอ่าเราจะยังไม่เสกพวกไอเอลหรืออะไรขึ้นมานะครับเราจะเสกนกฟินิกซ์ไปก่อนเพื่อทิ้งไปนะครับทิ้ง deck ไปเพื่อให้ deck มันย่อครับผมอ่าจังหวะนั้นเราก็ลงเฮอจิ๋วไปนะครับอ่ามันก๊อปกงก๊อปการ์ดอะไรไประหว่างนี้เราก็เล่นเล่นเตะไปเลยครับเพราะว่าการลงเฮอจิ๋วเนี่ยมันจะทำให้ลด cost ทั้งหมดเนี่ยเยอะเลยใช่ไหมครับมันจะทำให้เสกไวขึ้นจากนั้นอาถึงเวลาแล้วครับถึงเวลาเล่นแล้วเวลาเล่นปุ๊บเราก็ทำการเลยครับเสกอ่าเอลมาใช่ไหมครับพอเสกเอลมาปุ๊บเราก็นี่เลยครับเห็นไหมครับว่ามันจะทำการสุ่ม Merge Lab เพราะว่ายิ่ง cost น้อยเนี่ยมันจะสุ่มไวเห็นไหมนี่ขนาดตาบอยไม่ได้กดนะอ่ะเดี๋ยวดูตาบอยกดนะปื๊ดเป็นไงปื๊ดมาแล้วครับตัวที่สองมาแล้วอ้าวตัวที่สามเห็นไหมครับมันจะไวมากเลยหรือบางทีเราไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้ครับเราไม่ต้องสนใจเนาะเขาก็ได้นะครับนี่เราใช้อลองปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เห็นไหมก็ปล่อยให้เขาฟักของเขาไปครับแล้วจะเห็นว่าน้องเลือดไม่ลดเลยเอวเลือดไม่ลดเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆเออเลือดไม่ลดเลยเพราะว่าอะไรเพราะ Merge Lab มันคอยฮิวให้ตลอดเลยครับนี่แหละครับเทคนิคการเล่นเนี่ยง่ายๆเลยครับอ่ะเนี่ยมีตัวที่สองออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับอ่าสมมุติเขาเขาเขาโถมมอนมาอ่ะเราก็วงพิษ slow slow มอนไปหน่อยอ่ะเผาเคลียร์แฟดเปิดอะไรมาใช่ไหมเนี่ยเนี่ยจริงๆแล้วเราปล่อยให้มันเป็นโรงงานนรกไปเลยเราไม่ต้องแบบว่าเราไม่ต้องมาแบบ control มันก็ได้ครับนะครับถ้าสมมุติเราตั้งบอร์ดได้แบบนี้บอกเลยครับสิบตัวยี่สิบตัวก็เสกได้นะครับเออเห็นไหมครับทุกคนพอเข้าใจหลักการเล่นมาแล้วครับงั้นเดี๋ยวเราไปลุยสนามจริงกันเลยเดี๋ยวตาบอยขออนุญาต warp ไปที่สนามก่อนนะครับชวบตอนนี้ตาบอย warp มาที่สนามแข่งนะครับก็คือมาอยู่ในโหมดผู้วิเศษแข็งแกร่งนะครับก็คือโซโล่นั่นเองนะครับตาบอยจะให้เล่นในโหมดโซโล่นะครับเดี๋ยวไปเล่นคู่เดี๋ยวไปเล่นงุนงุนงุนงานงาน <laughs> โดน report อีกนะครับอ่ะมาทบทวนตรงนี้นิดนึงครับก็คือทวนนะครับก็คือระดับที่จะต้องเล่นนะครับจะต้องเป็นนักสู้เกียรติยศก็คือ Diamond ขึ้นไปนะครับแล้วก็เนี่ย Grand เกินเลยเนี่ยขึ้นไปทำได้หมดเลยครับต่ำกว่านี้ไม่ได้นะครับก็อ่าบอกอันนี้ตรงนี้นิดนึงครับเป็นข้อมูลนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อ่าเล่น duel คู่ใช่ไหมครับนะลงคู่มาเนี่ยแล้วขึ้น จี เอ็ม ขึ้น Grandmaster แล้วเนี่ยเห็นไหมครับตาบอยขึ้น Grandmaster ไปที่ เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบสาม เนี่ยนะครับมันจะปรับโหมดโซโล่นะครับนี่มันจะปรับโหมดโซโล่ให้เป็น Diamond เลยนะครับไม่ต้องไปเล่นเลยนะครับอ่านะครับแต่ว่าจะปรับในวันรุ่งขึ้นนะครับเช่นแบบว่าวันนี้เราขึ้น จี เอ็ม อ่าแล้วพอวันรุ่งขึ้นตีสี่รีปุ๊บมันจะปรับเป็น Diamond ให้อัตโนมัติเลยครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดู deck กันนะครับเปลี่ยน deck ก่อนโอ้เกือบไปแล้วครับเห็นไหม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 โอเคเลือกเป็น deck นี้นะโอเคเรียบร้อยนะครับปึ๊บก็นะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราไม่ต้องชนะก็ได้นะครับไม่ต้องชนะก็ได้นะครับเน้นเน้นเสกเน้นฟักไอตัวเอลให้ได้ไวที่สุดนะครับให้ได้ห้าตัวไวๆเลยนะครับผมอ่ะไปลุย อืมโอ้โหเจอแล้วเหรอเฮ้ยคนนี้ชื่อคุ้นๆนะฮะนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไม่เจอบอทครับโชคร้ายครับถ้าเจอบอทก็เล่นง่ายครับอีกนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูว่าตะบอยจะผ่านหรือเปล่านะ นะครับมาในชุดสีดำโอ้หูแมว <laughs> ตะบอยเคยทำมีมแซวหูแมวไปบอกมันเหมือนโบ <laughs> อืม ขอฟีนิกซ์มือแรกขอฟีนิกซ์ขอฟีนิกซ์โอ้โหฟีนิกซ์ไม่อ๋อโอเคได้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  นะงั้นเดี๋ยวเราเ สกเฮอจิ๋วก่อน
Yes, I can help.
มับ
This better be a proper duel.
แล้วก็เอาไงดี ปึ๊บอันนี้ก็ปล่อยไปนี้แล้วกันนะครับอ่าลงฟีนิกซ์เลยครับผม นะครับเดี๋ยวเตรียมนะครับโรงงานนรกนะครับพยายามเลี้ยง mana ให้ให้ได้นิดนึงนะครับผมให้ได้จำนวนนิดนึงนะครับปึ๊บ
Just another example.
มีเฮอมาโอเคเดี๋ยวตะบอยขออนุญาตเคลียร์เฮอก่อนนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาเสก spell ฉ่ำเลยครับผม นะฮะ โอเคเราเก็บไฟไว้แล้วกัน
Oh, this isn't what the book said.
โอเคครับผม เตรียมตัวครับ
Don't worry about me. I'll be fine.
นะครับเดี๋ยวรอ mana นิดนึงนะครับต้องต้องต้องเลี้ยง mana นะครับเพราะว่าถ้าไม่เลี้ยง mana ตอนที่เรากดฟักเนี่ย mana เราจะหยุดครับผม โอเคครับผมเริ่มเลยครับปึ๊บปึ๊บฟักครับ โอ้แย่ครับสายรองหนีได้ไหม
Long apparition.
โอ้โห ยังได้ครับโชคดีครับยังได้ครับยังได้ครับ ยังได้ครับหมาหนึ่งตัว โอ้โหได้เป็นตัวเดียวครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
Acromantula Venom.
นะครับใจเย็นครับหนึ่งตัวนะเดี๋ยวเรารอเอาเดียเนียลมานะครับเราจะทำ quest นะครับ เธอเธอเธอไม่ให้เราทำ quest จริงๆหรอขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยจ้าโอ้มีม้ามีม้าเขาเล่นเป็นไอ้นี่ครับเราจะลำบากนิดนึงครับผม
Dessert Master.
ปึ๊บ
Nebulous.
โอเค นะครับตัวที่สอง อ่าตัวที่สองมาแล้วครับปึ๊บอ้าวเขาไม่ทำอะไรเลยครับตัวที่สองได้ไหมตัวที่สามตัวที่สามนะครับผมนะครับโอ้มาครับอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว นะครับตัวที่สามอีกนิดเดียว นะครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เขาไม่ยอมให้เราเขาไม่ยอมให้เราจริงๆด้วยเขาไม่ยอมให้เราจริงๆด้วย โอเค ไปต่อเลยครับผม นะฮะปึ๊บกด ครับตัวที่สี่ตัวที่สี่ได้ไหมตัวที่สี่ได้ครับผมตัวที่สี่ได้ ปุ๊บหิวหิวตัวที่ห้าได้ไหม ตัวที่ห้าได้ครับผมตัวที่หกได้ไหม ตัวที่หกได้ไหม <laughs> เฮ้ยเกือบได้ตัวที่หกเออแต่เราเอากันพลาดอ่าเราเราเล่นแบบเราเล่นแบบอ่า เราเล่นแบบเราเล่นแบบ safe safe หน่อยครับอ่าเราเล่นแบบ safe safe หน่อย ปึ๊บโอ้โหอันนี้ก็ฟ้าผ่าฉ่ำเลยนะ ฟ้าผ่าฉ่ำเลยนะ
Dessert Master.
น้องน้องน้องอย่าเพิ่งตายโอ้โหเขาคุกใส่เราครับเราจะเอาตัวที่หกไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ตาบอยคิดว่าน่าจะผ่านแล้วครับระหว่างนี้เราก็อันนี้ไปครับผม เขาก็ยำเราอย่างเดียวเลยเนาะ <laughs> เธอ <laughs> เธอก็ใจร้ายจัง <laughs> เธอก็รู้นะว่าเราทำ quest อะ <laughs> โอ้ฟีนิกซ์กลับมาแล้วครับตายแล้ว
Dessert Holds a one here.
ตายแล้วฟีนิกซ์กลับมาแล้วเห็นไหมครับว่ามันจะช้าครับผมถ้ามันทำฟีนิกซ์เห็นไหมครับมันจะช้านะครับโอ้ยเธอเธอใจร้ายมากเธอใจร้ายมาก เธอใจร้ายมากนะครับแต่เท่าที่นับแล้วนะครับน่าจะครบห้าแล้วครับผมอ่าครบห้าไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนี่ก็เจอตึงๆหน่อยครับผมนะครับเพราะว่าเขาเป็นดับเบิลดอครับเขามีการ์ดหลายแบบการ์ดเคลียร์เดี๋ยวม้าเดี๋ยวน้ำแข็งนี่ถ้าเจอน้ำแข็งก็จะแย่นิดหนึ่งครับอ่ะ ผ่านไหมผ่าน quest ไหมได้ยินเสียงแช่ๆไหม อ่ะเดี๋ยวเราออกไปดูครับผมตาบอยมั่นใจว่าผ่านครับเพราะว่าเราเสกได้ครบห้าตัวนะ เดี๋ยวตาบอยขอดูก่อนนะ มีจุดส้มๆไหมเอ้ยจุดส้มมาแล้วต้องได้แน่เลยได้ไหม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 เรียบร้อยครับผมเย้นะครับโอ้โหได้แล้วนะครับโอ้โห นะฮะก็สำเร็จไปแล้วครับสำหรับอ่าอัญเชิญนะครับปริปริ <laughs> ทุยนะฮะปรมาจารย์นักทำขนมนะครับก็เสกอัญเชิญนะครับจะเห็นว่าเคล็ดลับของตาบอยก็คือเราจะใช้เมิร์ดแลบเป็นตัวเสกขึ้นมานะครับเพราะว่าเมิร์ดแลบมันนอกจากมันจะอ่าเสกออกมาไวแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะ อ่าฮิวตัวฮิวตัวไอ้นี่ได้ด้วยเห็นไหมว่าอ่าเลเวลไอตัวเอลของตาบอยอะเลเวลน้อยมากถ้าเพื่อนๆแบบทำช่วงแรกๆที่ยังมี buff อยู่นะน้องมันตัวมันจะอึดขึ้นใช่ไหมครับก็ยิ่งทำง่ายไปอีกครับแต่ว่าตาบอยรอให้ buff การ์ดมันหมดเพื่อจะได้ทำแบบอ่าคนที่มาทำทีหลังทำช้าเนี่ยจะได้รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วต่อให้ buff การ์ดหมดไปแล้วเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันครับเป็นไงครับเทคนิคนี้คิดว่าเพื่อนๆน่าจะทำตามกันได้ไหมครับตาบอยเชื่อครับว่าเพื่อนๆทำได้อย่างแน่นอนครับเพราะว่าตาบอยเองก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับก็เลยพยายามคิดวิธีมานะครับเพื่อนๆที่เอ๊ะไม่มั่นใจในตัวเองลองทำก่อนนะครับอาจจะต้องเล่นสักสองสักสามรอบนะครับแต่ตาบอยมั่นใจว่าทุกคนทำได้แล้วก็ผ่านอย่างแน่นอนนะครับก็ยังไงนะครับช่วงนี้ฝากช่องทางติดตาม YouTube Facebook Discord นู่นนี่นั่นของตาบอยด้วยนะครับตาบอยก็เริ่มมาทำอ่าโซเชียลเสริมขึ้นไปนะครับแล้วก็อ๋อย้ำไว้อีกนิดนึงครับสำหรับเพื่อนๆที่อ่าติดตามหุ้นขนมหวานนะครับเรียกกันหุ้นขนมหวานอ่าเดี๋ยวๆนะครับเดี๋ยวอ่าตรงนี้นะครับนี่นะครับหุ้นขนมหวานนะครับก็จะมีเนี่ยครับพ่อค้ามาขายเลยครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้นะครับสามารถเข้าไปดูใน Discord ได้ก็อ่า Discord ของหลังร้านหม้อใหญ่รั่วนะครับจะมีการวิเคราะห์นะครับว่าควรซื้ออะไรควรปล่อยอะไรเมื่อไหร่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอเคไงก็ฝากติดตามเพจหลังร้านหม้อใหญ่รั่วของตาบอยไว้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย